สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Nuple Channel นะคะ และนี่คือ tarotartist ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นการดูดวงความรักรายธาตุค่ะ ให้กับชาวธาตุน้ำนะ ธาตุสุดท้ายแล้วนะคะ ได้แก่ราศีกรกฎพิจิก แล้วก็มีนค่ะ ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายน หกสี่ นะคะ เรามาดูกันว่าความรักของคุณธาตุน้ำเนอะในช่วงใกล้ๆสงกรานต์จะเป็นยังไง แป๊บๆเนี่ยคือแบบผ่านปีใหม่มาแป๊บเดียวตอนนี้เดือนสี่แล้วเนอะเร็วมากเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะ ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ เพราะฉะนั้นใครยังไม่ทราบลัคนานะช่องของเปิ้ลเน้นลัคนาแบบตะวันตกเป็นหลักค่ะ ใครไม่แน่ใจหรือยังไม่ทราบให้ตามลิงก์ไปหาได้ไม่ยากเลยนะคะ ส่วนใครงงๆว่าลัคนาตัวเองเนี่ยเป็นแบบไทยหรือตะวันตกที่คุณทราบมาเช็คอีกรอบนึงค่ะ เพราะว่าลัคนาไทยกับตะวันตกอาจจะไม่ตรงกันเนาะ รวมถึงช่วงวันที่หรือดาวอาทิตย์ด้วยเหมือนกัน แบบไทยกับตะวันตกอะค่ะก็จะไม่ตรงกันเนาะ เพราะฉะนั้นเช็คดูก่อน วันที่เปิ้ลจะระบุไว้ที่ใต้คลิปนะคะสำหรับช่วงวันที่เนาะ ซึ่งเป็นช่วงวันที่แบบคร่าวๆโดยประมาณ แต่ถ้าคุณทราบอยู่แล้วว่าวันที่ตามราศีของคุณอะแบบตะวันตกอะคือราศีธาตุน้ำคุณสามารถดูได้เลยเนาะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ค่ะ ถ้าเกิดลัคนาหรือว่าดาวอาทิตย์หรือวันเกิดเนี่ยอยู่ในราศีธาตุน้ำคือกรกฎพิจิกมีนคุณดูได้นะ ส่วนใครที่ถามว่าดาวจันทร์ดาวศุกร์ดูได้ไหมก็ต้องบอกว่าดูได้ เพราะว่าคลิปแบบเนี้ย พูดทุกครั้งว่าเป็นการดูให้กับภาพรวมหมู่มากภาพกว้าง มันอาจจะไปจับโดนพลังงานดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวศุกร์หรือว่าลัคนาของคุณก็ได้นะแล้วแต่รอบแล้วแต่ครั้งเนาะเพราะฉะนั้นอย่า take serious ค่ะ วิธีการดูที่ง่ายที่สุดคือฟังแล้วถ้าเกิดสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันใกล้เคียงกับสถานการณ์ความรักของคุณ ก็เอาแนวทางไปปรับใช้เนาะอะไรเงี้ยเพื่อว่าทำให้คุณรู้สึกสบายใจขึ้น หรือว่าหาแนวทางหรือทิศทางให้กับตัวเองได้อันนี้เป็นยินดีมากเพราะว่าเป็นวัตถุประสงค์ของการทำคลิปอยู่แล้วเนาะแต่ว่าถ้าใครมีอะไรจริงจังคอขาดบาดตายที่ต้องตัดสินใจนะแนะนำว่าให้ดูดวงส่วนตัวนะคะ จะดูกับเปิ้ลก็ได้หรือนักพยากรณ์ท่านอื่นก็ได้ไม่มีปัญหาเลย แต่ว่ามันจะเป็นดวงส่วนตัวคือดวงของคุณเอง เขาจะเจาะจงดวงคุณเนาะไม่ใช่เหมือนแบบเป็นดวงกว้างๆแบบเนี้ยอันนี้คุณต้องรู้ว่าคนธาตุน้ำอ่ะคือมีตั้งสามราศีแล้วคนทั้งสามราศีคือเยอะมากถูกไหมเพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นพลังงานของเรา ถ้าเราเอาไปตัดสินใจอะไรที่มันซีเรียสเนี่ย แล้วปรากฏว่าคุณตัดสินใจผิดพลาด เปิ้ลก็ไม่อยากให้คุณเสียใจภายหลังเนาะ เออ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าจริงจังจริงๆ ให้ดูดวงส่วนตัว แต่ว่าโอเค ถ้าเราเหมือนไม่สบายใจ อยากฟังแก้เหงา หรือฟังแล้วรู้สึกเหมือนแบบ รู้สึกดีขึ้น หรือดูเป็นแนวทางเฉยๆ อันนี้ยินดีค่ะ แนะนำเลยนะคะ โอเค ความรักของช่องเปิ้ลเนี่ยแบ่งเป็นสามสถานะนะคะ คนโสดค่ะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คือมีคนคุยนะ มีคนที่เป็นเป้าของเรา มีใครคนนั้นอะไรเงี้ย แต่ยังไม่แน่ใจสถานะ อีกอันนึงคือคนความสัมพันธ์ชัดเจนละ เป็นแฟนกันหรือแต่งงานแล้วก็ได้ เช่นเคย ถ้าใครงงสถานะเนอะ เพราะว่าสมัยเนี้ยความสัมพันธ์นี่คือซับซ้อนมาก เพราะฉะนั้นถ้าเรางงว่าเราสถานะแบบไหนให้ฟังหมดเลย แล้วก็เลือกสถานการณ์ที่ใกล้เคียงกับสถานการณ์ตัวตนของคุณหรือความรักของคุณในตอนนี้เนอะ เพื่อไปปรับใช้เท่านั้นเองง่ายๆนะคะ เริ่มต้นที่คนโสดค่ะ ไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ควีนถือเหรียญค่ะ สิบไม้ เด็กถือไม้นะ หนึ่งเหรียญค่ะ แล้วก็เดวิล แล้วใต้สำรับเป็นสิบเหรียญ ก็ต้องบอกว่าช่วงเนี้ยวันที่หนึ่งถึงสิบห้า เมษายนค่ะ ดูแล้วคุณน่าจะมีภาระการงานหนักอึ้งนะ บางคนอาจจะได้ไปเริ่มต้นงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ มีอะไรเริ่มเริ่มใหม่ๆเยอะเหมือนกันเนาะ รวมถึงอาจจะมีเขาเรียกนะหน้าที่การงานเยอะด้วย คือบางคนทำงานเนี่ยก็ดูเหมือนแบบงานเยอะงานยุ่งกลับดึก ไม่มีเวลาเลยอะไรแบบเนี้ยก็ได้นะ เพราะว่าอาจจะเป็นโปรเจกต์ใหม่ที่เพิ่งทำอาจจะมีงานเพิ่มอะไรแบบนี้ก็ได้ หรือบางคนค่ะไม่ได้ตัวเนื้องานนะที่เยอะ แต่ว่าคุณอะมีภาระเยอะ ภาระในที่เนี้ยหมายถึงว่าคุณมีครอบครัวที่ต้องดูแล คุณมีบริวารอ่ะบางคนเขาทำงานเหมือนเป็นเจ้าของกิจการใช่ไหมมีธุรกิจของตัวเองอะไรแบบเนี้ย ก็มีลูกน้องบริวารญาติพี่น้องอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะที่คุณต้องดูแลอะไรเงี้ย ก็ได้มันเลยเลยเหมือนว่าเราต้องแบบมีภาระที่เราต้องแบกค่อนข้างเยอะนะ รวมถึงบางคนค่ะ Devil ในที่นี้มันหมายถึงหนี้สินก็ได้ คุณอาจจะแบบ มีภาระหนี้สินอะไรแบบเนี้ยที่คุณจะต้องหาเงินอะไรเงี้ย ถามว่าในช่วงนี้คุณหมุนเงินได้ไหมก็ต้องบอกว่าคุณหาเงินแล้วหมุนได้นะ แต่ว่าเหนื่อยหน่อย เออ ต้องบอกแบบนี้ แต่ว่าให้สบายใจได้ว่าถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องการงานการเงินอยู่ ก็ต้องบอกว่าคุณจะโฟกัสในเรื่องการงานการเงินมากกว่าความรักแน่นอน เพราะฉะนั้นคนโสดค่ะ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการงานการเงินที่คุณต้องแบกอยู่นะ เปิ้ลมองว่าคุณจะมุ่งเน้นหาความมั่นคงก่อนนะเป็นหลักเลย เพราะว่าใต้สำรับก็เป็นสิบเหรียญค่ะ แปลว่าคุณเหมือนแบบเอออยากทำตัวเองให้มันมีสถานภาพทางการเงินที่มั่นคงก่อน ตอนนี้คือยังไม่มีเวลาไปคิดเรื่องอื่นนะ หรือว่าถึงจะคิดก็ไม่กล้าพัฒนาอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปเรื่อยๆ อันนี้สำหรับคนที่ไม่ได้คิดถึงอะไรเลยนะ แต่ว่าก็ต้องบอกว่าช่วงเนี้ยคุณก็มีเสน่ห์ค่ะ Devil เป็นไพ่ของการที่คุณมี charisma เนอะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามอะไรเงี้ยอ่ะถ้าคุณชอบเพศตรงข้ามเพศตรงข้ามนะคะ มันก็จะดึงดูดเพศตรงข้าม แต่ถ้าคุณชอบเพศเดียวกัน หรือว่าเป็นเพศทางเลือกใดๆก็ตามเนี่ย ก็จะดึงดูดคนที่เหมือนเข้ามาชอบคุณอะแบบในเรื่องแบบ sexual อะไรแบบนี้เนอะเหมือนแบบชอบรูปร่างหน้าตาโปรไฟล์อะไรแบบเนี้ยก็ได้ นะ มันเลยทำให้คุณเหมือนแบบมีเสน่ห์แล้วอาจจะเป็นเด็กก็ได้นะ เข้ามาชอบหรือบางทีอ่ะ อาจจะเป็นคนที่แบบเหมือนมีพันธะภาระ เป็นคนที่แบบมีครอบครัวมีแฟนแล้วอะไรเงี้ยมาชอบคุณก็ได้ มันเลยทำให้คุณเหมือนแบบวุ่นวายจังเลยอ่ะมันดูแบบเออจริงๆฉันวุ่นวายกับเรื่องการงานอยู่ฉันยังไม่ได้พร้อมจะมีความรักนะ แต่ก็มีคนมาพัวพันอะไรเงี้ยหรืออยู่ๆก็แบบช่วงนี้พอฉันไม่โฟกัสเรื่องงานเอ้ยไม่โฟกัสเรื่องความรักอยู่ๆก็มีเข้ามา มีคนจะมาขอโอกาสมาขอเริ่มต้นใหม่อ่ะเป็นเด็กก็ได้นะ ต้องบอกแบบนี้เป็นเด็กก็ได้ หรือว่าบางคนค่ะ ในมุมกลับกันเลยนะ นอกจากว่าตัวคุณมีเสน่ห์คุณอาจจะไปหลงเสน่ห์ใครบางคนก็ได้ ถ้าคุณบอกว่าตัวคุณเองไม่ได้มีเสน่ห์อะไรเลย แต่ว่าเราดันไปชอบคน บางคนนะ ซึ่งมองว่าคุณแบบหลงเลยแหละ ต้องบอกแบบนี้คุณอาจจะชอบเขาที่รูปร่างหน้าตาก็ได้ แต่คนคนนั้นนะอาจจะไม่ได้ มันมีอุปสรรคในการที่คุณจะไม่สามารถพัฒนากับเขาได้นะเพราะมีสิบไม้นะแล้วก็มีควีนหันหลังให้นะคะเป็นควีนถือเหรียญมองว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วก็ได้ หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบเลอเลิศอะนึกออกไหมแล้วคุณอะยังแบบ ยังเตาะแตะอยู่เลย คุณยังเหมือนงานการคุณยังไม่ได้มั่นคงอะไรอย่างนี้เลย แล้วคุณไปเจอคนที่มันเหมือนแบบโปรไฟล์ดีอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้คุณอะเป็นสิบเหรียญหมายความว่าคุณอยากจะทำตัวเองให้มั่นคงเพื่อเทียบเท่าเขาก่อน ต้องพยายามดีดตัวเองให้ดีเท่าเขาก่อนเพื่อที่จะแบบสามารถไปเริ่มต้นกับเขาได้ คือถ้าเป็นเคสเนี้ยเปิ้ลสนับสนุนมากเลยนะ แปลว่าถ้าเกิดคุณแบบไปเจอคนที่เขาแบบ เหมือนศีลสูงใช่ไหมอ่ะเราต้องพูดแบบนี้เหมือนเหมือนเวลาคนจะเป็นแฟนกันเป็นคู่กันคือต้องศีลเสมอกันเนาะเราไปเจอคนที่เขาดีทุกอย่างเลยอะคุณไม่ต้องแบบมาท้อแท้แต่ว่ามันเหมือนแบบเฮ้ยเราต้องพยายามทำตัวเองให้เทียบเท่าเขาอะไรเงี้ยแล้วค่อยไปจีบเขาอะไรแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกัน หรือแต่ว่าถ้าบางคนเนี่ยไปเจอความสัมพันธ์ที่มันดูไม่ได้เหมาะสมอะมันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่ว่าเขาเลอเลิศแล้วเขาโสดนะแต่หมายว่าเราไปเจอแบบเราไปชอบเราไปหลงคนที่เขามีมีพันธะมีคู่มีอะไรแบบนี้แล้วก็ยากที่มันจะไปต่อนะมันก็มองว่าคุณดูเหมือนหนักอึ้งและพยายามที่แบบ เหมือนไม่สนใจมันหรือพยายามจะแบบเอาตัวเองออกมาเนอะแต่ว่ามันก็ดึงดูดมากก็ต้องบอกบอกแบบนี้เนอะอันนี้สำหรับเคสของคนที่ดันไปชอบใครบางคนเนอะเออก็ต้องบอกว่ามันมีหลายเคสหลายกรณีเนอะเพราะเป็น general reading ก็เลือกดูในแต่กรณีของตัวเองแล้วกันเนอะเป็นยังไงแต่ว่าถ้าเกิดคุณลุ่มหลงเลยเนี่ยกับคนที่หันหลังให้ก็ต้องบอกว่าเหนื่อยหน่อยเปิ้ลมองว่าคุณอาจจะเหมือนแบบเออท้อละเอาเวลาไปทำงานหาเงินก่อนก็แล้วกันมองว่าในช่วงนี้มันจะเป็นจังหวะดีๆที่คุณจะแบบทำเงินนะมีโอกาสเข้ามาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไปเจอคนที่มันไม่เหมาะสมหรือมันพัฒนายังไม่ได้เปิ้ลเน้นแนะนำว่าหันไปทำงานก่อนเนาะช่วงเนี้ยไปเอาดีไปโฟกัสในเรื่องการงานก่อนให้มันรุ่งเรืองก่อนแล้วเดี๋ยวพอมันถึงจังหวะดีๆเปิ้ลก็เชื่อว่าคุณก็จะได้เจอคนดีๆเข้ามานะโดยเฉพาะถ้าเกิดใครเนี่ยไปเจอคนที่แบบดีเลิศแล้วคุณแบบอยากทำตัวให้ดีเท่าอันนี้สนับสนุนมากเลยนะแต่ถ้าเกิดใครยังไม่ได้มีใครยังไม่ได้แบบสนใจใครมุ่งเน้นที่เรื่องการงานก็มองว่าคนโสดคุณน่าจะมีภาระอะไรต้องทำเยอะจนคุณไม่ได้มีเวลาไปหมกมุ่นในเรื่องความรักเท่าไหร่เนี่ยเห็นไหมไม่ไม่มีไพ่ถ้วยเลยนะทั้งทั้งที่คุณเป็นคนธาตุน้ำนะแล้วว่าคุณไม่ได้สนใจเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ให้ระวังค่ะว่าถ้าเกิดมีคนที่เข้ามาชอบคุณหรือแบบอยู่ๆก็เข้ามาเยอะแยะเนี่ยให้สแกนให้ดีนะเพราะว่าเขาอะจะเข้ามาเพราะว่าสนใจในเรื่อง ทางเพศกับคุณอะนึกออกบางคนอาจจะหวังเข้ามาแบบจะมีเซ็กกับคุณอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น ระวังอย่าปึ๊บปั๊บรับโชคนะมันจะมีอารมณ์เหมือนแบบบางทีเราเหมือนด้วย passion หรืออะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่ความรักนึกออกไหมมันไม่มีไพ่ถ้วยเปิ้ลมองว่าการพบเจอกันหรือการเริ่มต้นความสัมพันธ์มันจะแบบเริ่มต้นจาก passion ก่อนไม่ได้เริ่มต้นจากความรักเพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกว่าอยากจะจริงจังมันจริงจังได้นะมันมีไพ่หนึ่งเหรียญแปลว่าต้องไปช้าๆอย่างมั่นคงค่อยๆดูคืออย่าเพิ่งแบบเจอกันแป๊บเดียวแล้วก็เหมือนแบบเขาเรียกนะแบบไปตามเขาเรียกใจอ่อนแล้วก็เหมือนแบบปล่อยไปตามอารมณ์แล้วสุดท้ายก็เหมือนแบบปึ๊บปั๊บรับโชคแล้วก็กลายเป็นว่ามันนั่งเสียใจเพราะว่ามันยังไม่ได้มีความรักแล้วมันเหมือนเขาต้องการมาแบบ ทางกายกับเราแล้วเขาก็หายไปหรือว่าตอนแรกเรายังไม่ได้รู้จักเขาดีพอพอไปมีอะไรกับเขาแล้วกลายเป็นว่ามันรู้ทีหลังว่าเฮ้ยเขามีแฟนมีคู่แล้วแล้วกลายเป็นว่าเข้าไปอยู่ในวังวนที่มันไม่ดีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นช้าๆดีที่สุดสำหรับคนโสดนะคะค่อยเป็นค่อยไปค่อยดูเพราะว่าคนที่เข้ามามีโอกาสมากคือคุณมีเสน่ห์ทางเพศต้องบอกแบบนี้มันจะดึงดูดคนเข้ามาหลากหลายมากแล้วมันจะต้องสแกนค่ะเพราะมันมีโอกาสเยอะที่อาจจะมีทั้งคนดีและคนไม่ดีเข้ามาเนาะอะต่อมา Romance Angel ค่ะขึ้นมาว่า Deception แล้วก็ Heart to Heart Conversation Deception เนี่ยอย่างที่บอกคนที่เข้ามาเราไม่รู้เลยว่าเขาโกหกหรือพูดความจริงบางคนก็มีอะไรลับลมคมในปิดบังคุณเพราะฉะนั้นช้าๆดีที่สุดค่อยเป็นค่อยไปถ้าเกิดว่าปวดหัวนะคุณไปยาวๆเลยสิบห้าวันนี้ทำงานหาเงินไปก่อนและไอ้คนที่คุยคือเปิดใจคุยได้ค่ะไปเรื่อยๆเนอะ Heart to Heart Conversation เปิ้ลมองว่า มันจะมีคนที่อ่ะโอเคอันนี้มันน่าจะเป็นเคสของการที่เราไปแอบชอบใครอะไรแบบเนี้ย มันก็จะมีความเหมือนลุ่มหลงเนอะแล้วมันอาจจะเหมือนไม่ได้มีเวลาไปคุยหรือว่ามันยังไม่ได้พร้อมที่จะถึงเวลาพัฒนาใดๆก็ตามนะคุณก็จะเหมือนแบบ อาจจะสื่อใจถึงเขาเนอะเหมือนแบบเออฝันถึงหรือว่าแบบเออส่งใจไปเออคิดถึงนะนู่นนี่นั่นแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้สามารถแสดงออกได้หรือว่าบางคนอ่ะคุณไปชอบคนที่อย่างที่บอกเนอะเป็นคนที่ไม่เหมาะสมเป็นคนที่เขามีคู่แล้วแต่คุณชอบเขามากเลยอะไรเงี้ยคุณก็คือทำอะไรไม่ได้ไงคุณก็เลยได้แต่เหมือนแบบเก็บไว้ในใจอะไรแบบนี้ heart to heart conversation มันเป็นการสื่อสารกันทางใจทางจิตอะไรแบบนี้เนอะก็เลยมองว่าอ่ะอันที่หนึ่งคือคุณอาจจะไปเจอคนที่โอเคคุณพัฒนาไม่ได้หรอกแต่คุณรู้สึกดีกับเขาคุณก็เก็บไว้ในใจก็ได้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไปเจอคนที่โอเคเขาไม่ได้มีคู่แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้พร้อมพัฒนาเรารู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมจะไปเปิดใจบอกเขาว่าชอบนะอะไรเงี้ยอยากทำตัวเองให้ให้สมบูรณ์แบบก่อนก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นมีหลายเคสเนาะให้ระวังคือไอ้เคสที่ใจถึงใจอ่ะไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่ไอ้เคส deception นี่สิที่แบบว่า เราไม่รู้ว่ามีใครปิดบังซ่อนเร้นอะไรเราอยู่หรือเปล่าเนี่ยให้ระวังเนี่ยกับอีกมุมนึง deception หมายถึงตัวคุณเองก็ได้นะที่ไปปิดบังซ่อนเร้นเขาแบบว่าแอบชอบเขาแล้วไม่กล้าบอกอะไรแบบเนี้ยก็เป็นไปได้แต่ก็ค่อยเป็นค่อยไปสิบห้าวันนี้ไม่ต้องซีเรียสค่อยๆร่มๆนะเพราะว่าคุณจะดูเหมือนแบบโอเคมันมีโอกาสที่จะแบบเผลอเลอไปตามอารมณ์ได้เนี่ยให้ระวัง Devil วันนี้ให้ดีนะคะคนโสดอ่ะเตือนไว้ต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะมีคนคุยแต่ไม่มีสถานะเนาะไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ Justice นะคะห้าดาบค่ะ Hangman Temperance ค่ะเก้าเหรียญนะคะแล้วใต้สำรับเป็น Queen ถือไม้ก็ต้องบอกว่าในช่วงเนี้ยคุณจะรู้สึกเหมือนแบบเออฉันอยากได้ความยุติธรรมฉันจะต้องแบบทำทุกอย่างให้มันแฟร์อะไรแบบเนี้ยเพราะว่าที่ผ่านมาเปิ้ลมองว่ามีหลายเคสมากเลยที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าไม่แฟร์คุณต้องพยายามอยู่คนเดียวแล้วก็เหนื่อยอะไรอย่างงี้เนาะแล้วมันเลยทำให้คุณอะ เปิ้ลคิดว่าช่วงเนี้ยมันจะเป็นช่วงที่คุณกลับมาอยู่นิ่งๆกับตัวเองค่ะเป็นไพ่เก้าเหรียญคือยังเป็นไพ่คนโสดอยู่นะเปิ้ลมองว่าความสัมพันธ์มันยังไม่ได้พัฒนาหรอกแต่ถามว่าคุณอะออกมาจากความสัมพันธ์หรือยังเปิ้ลก็มองว่ายังเพราะว่าเป็น Hangman คือเรายังอยู่ในความสัมพันธ์นะแต่ว่ามันเป็นช่วงที่เราอยู่คิดทบทวนว่าเฮ้ยมันมันยุติธรรมหรือเปล่าเหมือนอยู่ในช่วงการตัดสินใจอะค่ะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันดีที่คุณจะไปต่อต้องเหนื่อยต่อพยายามต่อดีไหมหรือว่าคุณควรจะพอได้แล้วเพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่คนรอบข้างไม่เห็นด้วยก็ได้นะหมายถึงว่าเอออาจจะดูไม่เหมาะสมกันหรือว่าพ่อแม่พี่น้องไม่เห็นด้วยหรือว่า ความที่มีอีโก้ของกันและกันหรือว่าเราต้องเหนื่อยพยายามคนเดียวก็ได้มันเลยทำให้คุณรู้สึกแบบเฮ้ยมันจะดีเหรอคุณเลยอยู่กับตัวเองค่ะ Temperance เป็นไพ่ของการปรับสมดุลอารมณ์ก็ได้นะเพราะว่าช่วงนี้คุณจะใจร้อนสังเกตไม่มีไพ่ถ้วยอีกละ เดือนเนี้ยครึ่งเดือนเนี้ยเปิ้ลมองว่าคนธาตุน้ำจะใจร้อนเนอะเพราะว่า อาจจะแบบไม่รู้สิดาวอาทิตย์อาจจะเข้าไปในราศีเมษก็ได้นะเปิ้ลเลยมองว่ามันทำให้คุณมีความเหมือนร้อนน่ะนึกออกไหมแล้วมันมีความใจร้อนอยากจะพัฒนาถ้าพัฒนาไม่ได้ฉันจะเลือกความยุติธรรมคือฉันจะโชะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถามว่าคุณโชะได้จริงๆไหมเปิ้ลมองว่าไม่คุณอาจจะเลือกที่จะอยู่นิ่งๆไม่ได้คุยกับเขาไม่ได้สานสัมพันธ์ไม่ได้พยายามไม่ได้เหนื่อยก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นคนพยายามมาก ช่วงครึ่งเดือนเนี้ยคุณจะนิ่งๆละคุณจะอยู่กับตัวเองทำนู่นทำนี่ของตัวเองไปโดยที่ไม่ได้ไปยุ่งกับเขามากแต่ถามว่าในใจยังรอคอยยังหวังยังทุกข์อยู่ไหมมันก็ต้องบอกว่า มันก็ยังหาทางออกไม่ได้เนอะถ้าเกิดคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่เหนื่อยแล้วคุณกำลังหาทางออกเปิ้ลมองว่าสิบห้าวันนี้คุณจะนิ่งๆอยู่กับตัวเองเอาเวลาไปโฟกัสตัวเองซึ่งเปิ้ลมองว่าดีเนอะแล้วก็อย่าไปทุกข์มันมากค่ะคือถ้าพัฒนาได้เดี๋ยวมันจะพัฒนาได้เองอย่าเพิ่งใจร้อนก็ต้องคิดว่าบางทีมันเหมือนอาจจะยังไม่ถึงจุดนะด้วยเขาอาจจะเหมือนมีอะไรต้องทำมีภาระหรือว่าอะไรอยู่เราก็อาจจะต้องฟังด้วยเหตุด้วยผลเนาะแต่ถ้าความสัมพันธ์นี้คุณคบมานานละแล้วมันไม่มีวี่แววว่าจะพัฒนาได้ด้วยสมองอันชาญฉลาดของคุณอ่ะคุณจะรู้ว่าคุณจะเอาอยัางไงความสัมพันธ์นี้บางคนอ่ะอาจจะไม่ได้ติดในเรื่องเรื่องการพัฒนาความสัมพันธ์ไม่ได้อย่างเดียวเนาะมันอาจจะติดเรื่องตัวเองอ่ะมีเกณฑ์ต้องแบบโยกย้ายเปลี่ยนแปลงต้องเดินทางต้องอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วมันมีความไกลกันได้ Temperance มันเหมือนแบบไม่เจอกันแล้วกลายเป็นว่าต้องสื่อสารผ่านทางโซเชียลมีเดียก็ได้หรือว่าตัวคุณเองต้องเดินทางไกลอ่ะต้องมีเรื่องต้องจัดแจงชีพจรลงเท้าจัดระเบียบตัวเองในเรื่องการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานอะไรแบบนี้ก็ได้มันก็เลยเหมือนเหมือนสดๆเหมือนไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์เหมือนความสัมพันธ์หยุดนิ่งแบบนี้ก็ได้ก็ต้องบอกว่าใจเย็นๆค่ะในครึ่งเดือนนี้จะเป็นช่วงที่คุณตัดสินใจคิดว่าทำในสิ่งที่ยุติธรรมกับตัวเองซึ่งเปิ้ลมองว่าดีไม่ต้องรีบตัดสินใจนะเพราะว่าคุณยังห้อยหัวอยู่เปิ้ลมองว่าค่อยๆคิดให้ระวังเรื่องอารมณ์เพราะว่าการตัดสินใจเนี่ยต้องตัดสินใจอย่างแบบมีเหตุมีผลเนอะแต่ Justice ขึ้นมาใบแรกไม่เชื่อว่าคุณจะมีเหตุผลคุณก็เลยยังไม่ตัดสินใจเพราะว่าคุณรู้ว่าอารมณ์คุณไม่โอเคในช่วงสิบห้าวันนี้เนาะเพราะฉะนั้นรอหลังเมอ่ารอหลังสงกรานต์ก่อนละกันเปิ้ลว่าลองมาดูอีกทีนึงว่าธาตุน้ำจะอารมณ์ดีขึ้นหรือเปล่านะแล้วความสัมพันธ์จะเป็นยังไงค่อยตัดสินใจดีกว่าเนาะอ่ะต่อมา Romance Angel ค่ะขึ้นมาว่า this could be the one แล้วก็ you deserve love คุณอาจจะรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่ใช่อย่างที่เปิ้ลบอกถ้าเกิดว่าเราพิจารณาละเรารู้สึกว่าคนนี้ใช่คือในใจคุณอะที่ยังไม่ไปไหนที่ยังเป็น Hangman อยู่ที่คุณพยายามเหนื่อยมาตลอดเพราะคุณคิดว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่แหละแต่ก็ต้องบอกกับตัวเองนะว่า you deserve love คุณน่ารักพอที่จะมีความรักที่ดีเพราะฉะนั้นมันเป็นตัวคุณเองค่ะเป็น free will ของคุณเนอะคุณเลือกออกมาสดๆสวยๆหล่อๆมีความสุขกับตัวเองแบบเก้าเหรียญก่อนได้นะแล้วเรามาค่อยๆดูค่ะว่าถ้าความรักนี้ คบหาดูใจมานานคุยกันมานานละไม่ได้มีเกณฑ์พัฒนาคนคนนี้มันคือคนที่ใช่จริงๆหรือเปล่าเพราะว่าคุณน่ารักถ้าคุณหลุดออกมาจากความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่ามันพัฒนาไม่ได้คุณอาจจะเจอคนที่ดีกว่าเพราะว่าคุณน่ารักคือประมาณว่าถ้าเกิดคุณโสดปุ๊บมันพร้อมที่จะมีคนเข้ามาเออต้องบอกแบบนี้นะแต่ถ้าคนคนนี้คุณดูและคุณมั่นใจว่าเออเขาเป็นคนที่ใช่จริงๆ คุณให้มั่นใจในตัวเองค่ะว่าคุณน่ารักพอเขาจะไม่ได้ไปไหนเนาะแต่มันอาจจะมีเหตุการณ์อย่างเช่นว่าการงานวุ่นวายหนู่นนี่หรือว่าความไม่เข้าใจกันแล้วต้องเรียนรู้กันอะไรแบบเนี้ยหรือว่าคุณใจร้อนเกินไปใช้อารมณ์มากเกินไปอะไรแบบเนี้ย ค่อยๆกลับมาพูดคุยกันแล้วมันจะดีขึ้นเนาะอ่าเปิ้ลมองว่าความสัมพันธ์จะเป็นอย่างนี้ในช่วงนี้นะเพราะฉะนั้นใจเย็นๆสำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะต่อมาคนมีคู่ความสัมพันธ์ชัดเจนเป็นแฟนกันก็ได้หรือแต่งงานแล้วก็ได้นะคะไพ่ที่ขึ้นมาค่ะเด็กถือดาบแปดถ้วย Temperance นะคะ The Empress ค่ะหนึ่งไม้นะแล้วใต้สำรับเป็นเก้าถ้วยก็ยังมีความรู้สึกว่าอยากจะมีความสุขร่วมกันอยู่นะแต่ว่ามันมีความหวาดระแวงเปิ้ลคิดว่าช่วงเนี้ยคนมีคู่อาจจะไกลกันถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันก็อาจจะเหมือนต่างคนต่างไปโฟกัสในเรื่องการงานอะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่ามีไพ่หนึ่งไม้เป็นไพ่ของการที่แบบ มีโปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่ๆอะไรแบบนี้ก็ได้แล้วก็ไม่ได้เจอกันมันต้องคุยกันผ่านทางโซเชียลมีเดียก็ได้มันมีความห่างเหินกันเนอะมันเลยทำให้เราเหมือนมีความระแวงก็ได้คุณหรือเขาก็ได้นะว่าแบบเฮ้ยทำไมไม่ค่อยได้เจอกันจะแบบไปเจอใครอะไรหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยก็ได้เพราะฉะนั้นใจร่มๆเปิ้ลไม่ได้มองว่ามันมีอะไรที่มันดูผิดแปลกนะเพราะว่ามันยังมี Empress อยู่ค่ะ ไพ่คนมีคู่ขึ้น Empress แปลว่ายังดีอยู่ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ดีมันมีทั้ง Empress และมีทั้งเก้าถ้วยแปลว่ามันไม่มีอะไรอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่โอเคห่างๆกัน แยกย้ายกันแบบอาจจะต้องแบบเดินทางไปทำงานอยู่ไกลกันอะไรก็ตามนะแต่ว่าโลกปัจจุบันนี้เนอะก็มีโซเชียลมีเดียถูกไหมคุณก็ไม่ได้ไกลกันขนาดนั้นขอแค่ว่าให้คุณไว้ใจกันค่ะความรักที่ดีต้องมีความไว้ใจเนาะถ้าเกิดว่าเราไว้ใจเขาไม่ได้นะก็แปลว่าความรักครั้งนี้คุณต้องพิจารณาแล้วว่า มันควรมันดีไหมมันเป็นความรักที่ดีไหมควรจะไปต่อหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยแต่ดูแล้วคนมีคู่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคืออันที่หนึ่งคือคุณอาจจะวุ่นวายเรื่องการงานแล้วห่างกันต่างคนต่างเหมือนไปโฟกัสในเรื่องการงานอยู่บ้านเดียวกันก็อาจจะไปโฟกัสการงานแล้วทำให้ห่างเหินก็ได้หรือว่าอยู่ไกลกันจริงๆเหมือนเป็นแฟนกันแล้วไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่คนละจังหวัดคนละประเทศอะไรแบบเนี้ยเนาะแล้วยังมาหากันไม่ได้อะไรแบบนี้ก็ได้ก็คุยผ่านโซเชียลมีเดียค่ะอย่าไปฟังคำคนอื่นเยอะนะต้องบอกแบบนี้แล้วก็อย่าแบบระแวงอะไรเยอะเพราะมันทำให้คุณไม่มีความสุขคนรักกันคนเป็นคู่กันต้องไว้ใจและเชื่อใจกันเนาะแล้วคุณจะมีความสุขในความสัมพันธ์เป็นมองว่าเป็นแบบนี้เนาะโดยรวมแล้วยังดีความรักคุณยังแฮปปี้ดีด้าอยู่ไม่ได้มีปัญหานะหรือบางคนเนี่ยเออก็ไม่ได้ไกลกันค่ะอยู่ด้วยกันตลอดเลยแล้วก็ไม่ได้ห่างเหินด้วยมีโอกาสค่ะแปดถ้วยนี่คุณอาจจะเดินทางไปเที่ยวก็ได้นะเพราะมันเป็นช่วงสงกรานต์ใช่ไหมมันมองว่าคุณอาจจะเหมือนแบบเลือกที่จะแบบปลีกวิเวกกันไปสองคนไปแบบว่าไปกับคนรักไปแบบฮันนีมูนอีกรอบนึงไปอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เพราะ Temperance เป็นไพ่ของการเดินทางไม่ได้ไม่ได้แปลว่าคุณต้องแยกกันเดินทางไงมันไปด้วยกันก็ได้อะไรแบบนี้เนาะสำหรับคนที่มีคู่แฮปปี้เนี่ยก็ลันลาดีค่ะก็ไปเที่ยวด้วยกันเนาะเป็นช่วงสงกรานต์วันหยุดยาวก็ก็เติมพลังให้กับตัวเองก่อนที่จะกลับมาทำงานใหม่เพราะว่าดูว่างานก็น่าจะยุ่งพอสมควรนะคะต่อมาค่ะ Romance Angel ค่ะขึ้นมาว่า ไพ่ขึ้นมาว่า let your friends help you นะคะแล้วก็ you um, love yourself first ค่ะแปลว่าแปลว่าอืมถ้าเกิดคุณมีปัญหากันนะเปิ้ลมองว่าให้เพื่อนช่วยได้อะอย่างบางคนน่ะอยู่ไกลกันอย่างที่เปิ้ลบอกใช่ไหมแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงแล้วเรามีความระแวงคุณอะเข้าทางเพื่อนเขาก็ได้ให้เพื่อนเขาช่วยว่าเออเขาทำอะไรที่ไหนอย่างไรเพื่อที่จะเหมือนลดความระแวงลง แบบนี้ก็ช่วยได้ เหมือนว่าถ้าเกิดเขาไปทำอะไรนอกลู่นอกทางก็ให้เพื่อนช่วยอะไรแบบนี้เนาะเหมือนให้เพื่อนเพื่อนช่วยเตือนอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะมีความเกรงใจคือถ้ามีปัญหาแนะนำว่าให้มีเพื่อนเนาะเพื่อนก็จะช่วยได้อะไรเงี้ยก็จะช่วยทำให้สานสานสัมพันธ์กลับมาสมานฉันท์กันอะไรแบบนี้ได้แล้วก็ love yourself first ค่ะหมายความว่าให้คุณรักตัวเองบ้างบางทีมันเหมือนเราทำงานหนักนู่นนี่นั่นแล้วเราไม่ได้หันกลับมาดูแลตัวเองเลยเนอะเออเขาก็เลยบอกว่าให้เราหันกลับมาดูแลตัวเองด้วยแล้วก็ love yourself first ในที่เนี้ยมันหมายความว่าให้คุณอะเหมือนเคารพตัวเองด้วยเปิ้ลว่าการเคารพตัวเองอ่ะมันจะทำให้คุณไว้วางใจคู่มากขึ้นด้วยนะต้องบอกแบบนี้หมายความว่า คือถ้าเกิดคุณมั่นใจในตัวเองคุณเคารพตัวเองคุณรักตัวเองมากพอคุณก็จะรู้ว่า เขาจะไม่นอกใจคุณหรอกเพราะว่าคุณมีดีอะไรแบบเนี้ยนึกออกไหมเหมือนพอเมื่อไหร่เรารักตัวเองมากมากพอเนอะเปิ้ลพูดบ่อยมากเลยไม่ว่าจะเป็น quote หรือว่าเป็นอะไรที่เปิ้ลโพสต์เนอะก็คือจะบอกว่าให้ทุกคนรักตัวเองไม่ได้แปลว่าเห็นแก่ตัวนะแต่ว่าเมื่อไหร่ที่คุณรู้จักรักตัวเองให้เป็นอ่ะคนรอบข้างก็จะรับรู้ได้ว่าเขาต้องเคารพคุณเขาจะทำร้ายคุณไม่ได้แล้วเขาก็ต้องแบบ เหมือนมีความนับถือคุณเชื่อใจคุณอะไรแบบเนี้ยมันจะทำให้ความรักอ่ะค่อนข้าง happy เลยแล้วก็การที่เราไปตามติดคนอื่นมากๆเนาะมันก็จะทำให้เราเหนื่อยการที่คุณรักตัวเองก่อนอ่ะมันก็จะทำให้เรารู้ว่ามันเหมือนเอาใจเขามาใส่ใจเราถ้าเราอยากให้คนรักเราแบบนี้เราต้อง treat เขาแบบนี้อะไรแบบเนี้ยทุกอย่างเริ่มต้นจากการที่คุณรักตัวเองก่อนบางคนบางคู่เปิ้ลไปเจอคนที่เขารู้ที่เรารู้สึกว่าอยากจะให้คู่มากกว่าแล้วสุดท้ายมันกลายเป็นเหนื่อยเนี่ยอย่างเงี้ยบางทีอ่ะเราเอาเวลาไปโฟกัสเขามากนึกออกไหมแบบเนี้ยคือห่างไกลกันแล้วเราแบบแทนที่จะเอาเวลาอะพอไม่เจอกันไม่ได้อยู่ด้วยกันแปลว่าคุณมีเวลาให้ตัวเองทำไมเราไม่เอาเวลาไปทำในสิ่งที่เราอยากทำมาตั้งนานละตอนที่เราอยู่กับคู่หรือว่าเราต้องเอาเวลาไปใช้กับคู่มากๆเนี่ยเราไม่มีเวลาให้ตัวเองใช่ไหมไม่มีเวลาไปทำผมทำสีออกกำลังกายอะไรก็ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเนาะอะไรที่เป็น passion ของคุณช่วงนี้แหละถ้ามันต้องไกลกันแล้วมันไม่มีเวลาเจอกันเท่าไหร่ให้เวลาทำให้คุณคิดถึงกันอืมแต่เวลาที่คุณมีอะแทนที่คุณจะไปโฟกัสว่าทำอะไรนะทำไมไม่โทรมาไปแบบมีกิ๊กหรือเปล่าอะไรเงี้ยแทนที่จะโมโหเนอะคุณเอาเวลาไปเหมือนไว้ใจเขาแล้วก็เอาเวลากลับมาดูแลตัวเองนึกออกไหมแล้วคุณก็จะ happy ดีดาแล้วความรักก็แช่มชื่นไม่ใช่เหมือนแบบหมกมุ่นว่าแบบเฮ้ยเขาจะแบบ หลอกฉันหรือเปล่าเขาจะแบบว่านอกใจฉันหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันมีแต่พลังความร้อนที่แบบเขาเลยนะมีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุขนะเพราะฉะนั้นขอให้คุณมั่นใจแล้วก็เอาเวลาไปทำให้ตัวเองแบบรักตัวเองอะเออเอาเวลาดูแลตัวเอง retreat ตัวเองให้ตัวเอง happy ดีดาเนาะแล้วคุณก็จะกลายเป็น the empress ไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงนะก็คือจะแบบดูดีแล้วคุณก็จะมีความรักที่ดีแน่นอนความรักต้องเต็มไปด้วยความไว้วางใจได้เนาะโอเคสรุปแบบนี้ก็แล้วกันโอเคจบสำหรับคนธาตุน้ำนะในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายน หกสิบสี่ ค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ให้เปิ้ลด้วยนะธาตุน้ำถ้าเกิดอยากให้ทำเป็นคลิปแรกๆก็ต้องมาดูบ่อยๆเยอะๆกันหน่อยนะโอเคค่ะก่อนก่อนจากไปนะคะขอสวัสดีปีใหม่ไทยล่วงหน้านะคะแล้วพบกันใหม่ครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายนค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ